ข่าวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณแม่วัย 80 ปีที่เสียชีวิตแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ทำพิธี
อือฮึ
แต่พอเผาเสร็จแล้วปกติมันก็จะต้องเก็บเถ้ากระดูกถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
แต่นี่
โอ้โฮนี่
คือสภาพหลังจากที่เผาเสร็จเห็นหัวกะโหลกไหมคะ
โอ้ยังเห็นหัวกะโหลกอยู่เลย
ไม่เคยเห็นนะแบบนี้คุณหัวกะโหลกยังสมบูรณ์อยู่นะจริงๆเวลาเผาร่างคนตายเนี่ย
นี่ไง ใช่ค่ะ
สิ่งที่ออกมาคืออัฐิกับเถ้ากระดูก
เป็นเถ้านะ
ครับ
คือจะป่นไปหมดเลยนะฮะแต่จะไม่เห็นชิ้นส่วนที่ใหญ่ขนาดนี้นะคุณนะเออ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหแล้วนี่คือปกติอะคือสัปเหร่อเขาบอกใช้ถ่าน3กระสอบนี่ใช้4กระสอบแล้วนะ
ครับ เออเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยมีบุญ
โอ้โฮ
ใช่อาจจะแบบทำบุญบ่อย
เขาบอก ตอนมีชีวิตทำบุญบ่อย
ค่ะคุณแม่ที่เสียชีวิตเนี่ยคือคุณแม่จำรัดพระจุไทยอายุ80ปีนะคะแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดวังบรเพชรมะพร้าวสูงค่ะอยู่ที่อำเภอหนองฉางที่อุทัยทีนี้
เออ ครับ
คุณผู้ชมวันเสาร์ตอนบ่ายก็มีพิธีฌาปนกิจคุณแม่จำรัด
ครับ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์สัปเหร่อมาตรวจดูตะแกรงเผาศพก็เห็นแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
นี่ ลูกหลานก็ต้องมาเก็บอัฐิเก็บเถ้ากระดูกนะมาเจอแบบนี้ลูกหลานก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่ ตกใจสิเห็นหัวกะโหลกของแม่จำรัดสภาพที่ ยังคงสภาพแล้วไฟไม่ได้ไหม้ไปทั้งหมดนะคะ
ครับ
เกือบสมบูรณ์เลยล่ะค่ะเลยรีบแจ้งท่านเจ้าอาวาสให้ได้ทราบทีนี้ญาติโยมก็นิมนต์เจ้าอาวาสมาทำพิธีต้องทำพิธีแปรธาตุค่ะ
อืม ครับ นี่ฮะ
แล้วตอนทำพิธีนะก็ตะลึงทั้งพระทั้งลูกหลานเลยค่ะ
ครับ
เช้าอาตมาก็มา แล้วก็สัปเหร่อเขาจะมาตรวจดูทุกศพแหละว่าก่อนที่จะแปรธาตุนะก็ขึ้นมาดูว่าไหม้หมดไหมอะไรไหม
ครับผม ครับผม อืม
สัปเหร่อบอกฝ่ายของพ่อ โอ้โหยังอยู่เยอะเลยนะห
อืม
ัว
ครับผม
อาตมาก็คิดว่า มันคงอีกนิดๆหน่อยๆเนาะเราไม่คิดว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มาจน
อืม อืม
โยมไปนิมนต์ให้มาแปรธาตุ
อืม
อาตมาก็ พระจะมาทำเองนะดึงนะ มันก็ร้องว้ายใครเอาหัวกะโหลกไว้ตรงนี้
อืม
คือคิดว่าเป็นใครมันเอาหัวกะโหลกเพราะเป็นเหมือนเลยนะหัวกะโหลก
เดิมๆเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่หัวกะโหลกคนเลยอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ไหม้ไฟ
เนี่ยคุณผู้ชม
เออครับ
ท่านเจ้าอาวาสยังบอกเลยว่าไม่ได้ไหม้ไฟนะคะ
อืม ครับ
คือเจ้าอาวาสบอกว่าโอ้โฮเผามานักต่อนักแล้วอะ
ใช่อุ้ย
ไม่เคยเห็นที่จะกะโหลกสมบูรณ์แบบเนี้ย
ก็ตั้งแต่เป็นเจ้าอาวาสมาค่ะไม่เคยเห็นเลยงั้นแปลว่าโยมจำรัดเนี่ยตอนมีชีวิตชอบทำบุญสุนทานอาจจะเป็นอำนาจบุญกุศล
เออ ครับ อืม
ส่งผลให้เวลาเผากะโหลกก็ไม่ได้มอดไหม้ไปแบบนี้นะคะ ทีนี้ทางด้านคุณพ่อที่เป็นสามีของแม่จำรัดเนี่ยนะคะก็บอกว่ารู้สึกประหลาดใจเหมือนกันที่เห็นหัวกะโหลกของเมียเนี่ยไม่ได้ถูกไฟไหม้ไปแบบนี้จริงๆใช้ถ่านเยอะนะถ่าน4 กระสอบจริงๆศพอื่นนะสัปเหร่อใช้3กระสอบแล้วหลังจากทำพิธีแปรธาตุเสร็จเนี่ยก็นำกระดูกกลับเข้าบ้านคุณผู้ชมมันมีเรื่องหลอนอีกแล้วเพราะว่าตอนที่เอากระดูกกลับเข้าบ้านเนี่ยหมาหอนกันรอบบ้านรอบทิศเลย
ครับ ยังไงครับ ครับ
ลูกสาวยังพูดมาเลยค่ะตอนนั้นลูกสาวขนลุกแล้วนะสงสัยแม่จะกลับมาด้วยแล้วมั้งเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะคือ
โอ้ย
เก็บกะโหลกของคุณแม่เนี่ยเอาไว้ในกล่องกระจกแบบนี้แล้วก็ตั้งเอาไว้ที่บ้านด้วยนะคะ โอ้บางคนดูข่าวนี้บอกว่าโอ้ยังไม่เคยเห็น เหตุการณ์แบบนี้เลยและเนี่ยค่ะพี่บุ๊กอันนี้คือที่เก็บ
ครับ
มือนะโยมอย่าไว้
พวกแบบ
กระดูกอื่นๆ
เถ้าอัฐิที่เหลือ
ก็ยังเป็นชิ้นใหญ่อยู่เลย
ใช่บางคนก็มองไปถึงเรื่องโชคลาภค่ะก็ถามพศเกิดของป้าจำรัดเลยบอกว่าป้าจำรัดเนี่ยเกิดพศ2487นะคะเสียชีวิตเมื่อวันที่2มกราคมปี67อายุเนี่ย80ปี
ครับ
อันนี้คือญาติโยมเขาก็บอกให้นะคะ
คือถ้าตามความเชื่อนะคุณนะบางคนบางศพที่เผาไม่ไหม้หรือว่าเนี่ย
ครับ
ไม่หมด
ยังเกิดกระดูกอะไรแบบนี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่มีอาคม
อืม
นะฮะแต่สำหรับกรณีของคุณแม่ท่านนี้น่าจะเป็นคนที่ทำบุญอันนี้ถ้าตามความเชื่อนะ
ค่ะ ทำบุญ ค่ะ
ความเชื่อนะครับคุณผู้ชม
แต่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์เขาอาจจะบอกว่าเรื่องของอุณหภูมิในการเผา
อืม
อาจจะไม่เสถียรหรือไม่ทั่วถึงอะไรหรือเปล่านะแต่ถ้าเจ้าว่าเมื่อกี้ท่านก็บอกนะว่าเตาเนี่ยเราก็ใช้เผาศพอื่นๆนะ
ครับ เออ
ก็ไหม้หมดนะ
ก็ตั้งแต่บวชพระจนเป็นเจ้าอาวาสก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ ไม่เคยเจอ
ครับ
เนี่ยแหละข่าวแปลกก็เลยนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
ใช่ครับ